ไม่ต้องก็ได้ชูไปจะมาเสียเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งถือ ไป
อาจารย์ อาจารย์ต้องอยู่ทุกคนใช่ไหมฮะ
มาเร็ว เย้กระบวนการเราสู้ๆเราสู้ๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราสู้ๆ
แล้วก็จะเยอะด้วย
หน่อย
เลยอ่ะไม่ออกเม็ดเลยอ่ะ
อะไร
ปลูกก็งามแต่ใบว่ะ
อะไร ลูกบอลเหรอ
ลูกบอล
ลูกบอลเยอะค่ะ
งามแต่ใบ
อยู่นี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 ่
เอาไปลุกทางนู้นลุกทางนู้น
นี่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 
ไปลุก
เออทำนี่นี่ไอ้แกจับอันนี้ไม่ได้เออ
พูดพูดตามธรรมชาติ
นี่เอามือสองมือจับไอ้มันแก่หรือยังวะอ่าดูดูอ่ะ
ไม่ต้องพูด
แหวกใบมะม่วงแหวกใบมะม่วงแหวกใบมะม่วง อ่ารถเก็บ
อ้าว
อ้าว
เห็นชื่อยัง
พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ
เขาคงนัด
เอาไปรวมกับตะกร้าใหญ่นะคะ อ่าอ้าว อาสาระมาเร็วๆช่วยๆกันสอยเร็วๆร่วมแรงแข่งขัน เก็บเสร็จแล้ววางไว้วางไว้นี่นี่นี่
กี่พานด้วยนะกี่พาน
นี่อีก
มันต้องมาตะพลาบบาพลาดอยู่
อันนี้ก็เยอะ
โอ้อันนี้สะใจเลย
โอ้ลูกใหญ่
ลูกกระเทยหรือคน
เท่าหน้าเลย
อันนี้แก่จัดมากเลยนะคะ
มันเหมือนเขียวเสวยไหมป้าแมว
เขียวอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ย
เขียวสามรสเขาว่าเขียวสามรสอ่ะ
ใช่อร่อย
มันมันเรากินมันเหมือนเขียวเสวยไหมอ่ะ
อะไรมันกัดกูวะ
น้อง
น้องเขียวเสวย
อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะเนี่ยนี่แก่แล้วค่ะ
แล้วอย่างนี้เราขายโลเท่าไหร่อ่ะพี่มะม่วงอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอคะขายสีเมื่อเหรอคะสงสัยจะแปดบาทมั้ง
อืม
สามลูกโลน่าจะได้
อ่าสองลูกสองลูกโลกว่าแล้วค่ะ ลูกประมาณหกเจ็ดขีดบางลูกแปดขีด อย่างต้นนู้นนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ยจะประมาณแปดขีดใหญ่มากเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้นะคะ ดูไซส์นะคะมะม่วงเราเป็นแบบนี้เลยค่ะ แก่จัด
แก่จัด
อร่อยดี เนื้อเหลือง ไม่ไม่เหมือนเขียวเสวย เขียวเสวยจะจะรสหวานมากหน่อยดิ
มะม่วงกับมัน
มะม่วง
มะม่วงก็ยังเยอะอยู่นะ
เดี๋ยว
อันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวเขียวเขียวสามรส
ที่ยี่สิบหก
ไปขาย
เนี่ยกลัวอะไร
ที่โรง
บะพลาวันนี้นะ
ด้วย
และอะไร
ไหนดูโอ้มันแตกเหรอ
กี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่มะม่วง
อ๋อเขียวอ่ามันสี
เออมันสีก็อร่อย
ที่ว่าวะ
นี่อะไรตันนี่เดพืชนี่ตอนนี้นี่หนึ่งโล
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ใหญ่
อืม
อ่า
ไอ้นี่มันต่ำมากระวังนะ
เดี๋ยวเราดีว่าวันนี้
อืมโอ้ยดูอ่า
ใช่
อ๋อ
อาจารย์ถือไว้
มีแมงวันทองมาเจาะ
แมงวันทองเนี่ย
มันจะแตกแมงวันทองมันเจาะ
เอ่อไร่ที่ปลอดสารนะคะ ไม่ไม่ฉีดยาแล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยด้วยค่ะแต่ว่าม่วงเราใหญ่เนี่ยเนื่องจากดินสวนผึ้งเป็นดินที่มีคุณภาพดีมาก
อ๋อนี่ไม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 ่ได้ฉีดยาเหรอ
รสชาติเลยไม่ฉีดยาเลยค่ะ
อ่า
ไม่ฉีดยาไม่ใส่ปุ๋ย
มะม่วงนี่
กินอย่างเดียว
ร่วมโลเลย
ใหญ่ธรรมชาติ
ใหญ่ธรรมชาติ ปีนี้จะลูกใหญ่เพราะว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ในไร่นี้มีทั้งกล้วย มีทั้งมะม่วงมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ เขียวใหญ่เขียวสามรสออกร่องพิกุลทอง มันขุนศรี อาร์ ทู อี ทู มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ยังมีขนุนอีกนะคะ มีขนุนมีทุเรียน ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ เก็บได้เลยนะคะ เก็บด้วยตัวเองเลยนะคะ เก็บชิม เก็บซื้อ เก็บขายได้เลยที่บ้านจะไปขายกระท้อนดีกว่า
เออ
เดี๋ยวไปชั่ง เนื่องจากดินมีคุณภาพดินดีมาก
ลุงเต้นเลย
โอ้อยากแต่งงาน
โอ้โห แมวต้องซื้อแล้วไปเล่นนี่เลยวะ
ถ้าอาจารย์เขาเก่งว่าสวย
แมวแมวต้องใส่
เล็กเราเล็กไปเล็กกว่าเล็กกว่าอีกใจได้ ต้องตัดชายออกมันหมดได้ไม่เหลือมากแต่เลยค่ะ
ป่นนะคะ อันนี้มีกุ้งฝอยขาว น้ำตาลมะพร้าว ค่ะ อันนี้น้ำปลานะคะ น้ำปลาอย่างดี หอมแดง พริกกะเหรี่ยงเป็นตัวประกอบที่สำคัญที่ทำให้รสชาติเราโดดเด่นกว่าที่อื่นนะคะ รสชาติจะดีมากอร่อย
แล้วพริกกะเหรี่ยงมันมีจุดเด่นตรงไหน
จุดเด่นที่จะให้ทุกท่านได้ลองชิมนะคะพริกกะเหรี่ยงจะเป็นพริกที่กินแล้วเผ็ด ปี๊ดไม่ใช่ กินแล้วมันค่อยๆเผ็ดค่อยๆเผ็ดค่อยๆเผ็ดอร่อยมากทำให้อยากกินพริกกะเหรี่ยงเป็นพริกที่ทำให้ อันนี้คนสวย อันนี้คนสวยของพริกกะเหรี่ยง นะวันนี้จะไปเอาตรงนี้นะนะนะ ใช่อยู่ที่มันมีล้อ แต่โบราณล้อ
เมื่อกี้มันยืดไป
อันนี้เป็นกุ้งฝอยขาว หอมแดงอินเดียอันนี้ในน้ำ มีเส้นที่ความค่ะ
หลานที่ที่ที่สีอะไรนะแสนดีน้องแสนดีไม่ใช่น้องแสนดี
จะเอ๋ยิ้มอะไรเนี่ยนะยิ้มอะไร
ไอเดียบอกว่าไม่ทันนั่งกลับบ้านค่ะใส่น้ำปลาหวานให้คนชิม อ๋อ ตรงนี้ด้วย ยัง ยังใช่ไหม อยู่นะคะ นี่เราก็จะเปิดเตา แล้วเราก็จะเปิดเตา น้ำตาลแล้วก็
น้ำตาลกับ
น้ำน้ำตาลน้ำปลาเดี๋ยวขอเปิดไฟขอเปิดไฟ มองไม่เห็น
ไม่ไฟตังที
ก็น้ำเปล่านะคะใส่ลงไป
น้ำตาลน้ำตาลหนึ่งถ้วย
แล้วก็เติมน้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเราจะใส่ส่วนผสมทั้งหมดเลยก็ได้เอาหอมมา
หอมหอม
ที่เราบดแล้ว ใส่หอมเลยค่ะ
โชว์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 ก่อนโชว์
เดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นนะ
ใส่หอมสับ
ไป
อ่ะโกยโกยค่อยๆโกย เออ ให้หมดเลย โอเค ต่อด้วยอะไรคะ
ต่อไปก็จะเป็นกุ้งแห้ง อันนี้เป็นกุ้งเนื้อที่ที่เรา
เพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปไม่ทันที่ตัวก่อน
กุ้งนะคะ
อ่ะโชว์โชว์กุ้งหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นกุ้ง
เดี๋ยวก็
ค่ะอันนี้เป็นกุ้งเนื้อนะคะที่เราบดไว้
ตัวเทหน้าออกมาทางกล้องอ่ะตอนแรกมันจะสวย
เออ
เอาเอาเทแบบนี้ได้ปะให้กล้องเห็นอย่างเงี้ย
อันนี้แกะ
อ่าแกะ
เล็กกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นกุ้งฝอยขาว
อ่าตอนเทพี่ต้องหันอย่าหันตูดเท
โอเค
อันนี้คือกุ้งฝอยขาวนะคะ
ใส่กุ้งหลายอย่างนะ
ใช่ค่ะใส่กุ้ง ที่อื่นอาจจะไม่ใส่กุ้งเนื้อแต่เราใส่กุ้งเนื้อเยอะมาก
กุ้งเนื้อปั่นไปแล้ว
ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆต่างจากน้ำปลาหวานที่อื่นคือพริกกะเหรี่ยงนะคะพริกกะเหรี่ยงนะคะ
ที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เออ
พริกกะเหรี่ยง ค่ะ นี่เป็นพริก
อันนี้คือคือสรรพคุณเป็นยังไงฮะ
สรรพคุณของพริกกะเหรี่ยงนะคะให้ความเผ็ดร้อนเหมือนกับพริกทั่วไปแต่ว่าพริกพริกอันอื่นมันจะเผ็ดโดดไม่อร่อยอันนี้ให้ทั้งความเผ็ดความหอมแล้วไม่ใช่เผ็ดปื๊ดเลยนะคะค่อยๆเผ็ดค่อยๆเผ็ดทำให้ คนที่ได้ทานอะไรแล้วแต่ที่ใส่พริกกะเหรี่ยงเนี่ยทำให้อยากทานมากขึ้น เพราะว่าความอร่อยของพริกกะเหรี่ยงความหอมของพริกกะเหรี่ยง ถ้าเป็นพริกทั่วๆไปมืดเลยโอ้ร้อนเผ็ดร้อนแสบปากอันนี้ไม่ไม่เผ็ดร้อนแสบปากนะคะจะเผ็ดอร่อยมาก เผ็ดอร่อยจริงๆค่ะ ถ้าไม่เชื่อว่าอร่อยขนาดไหนต้องลองชิมเลยนะคะ
เผ็ดอร่อยหอม
เผ็ดอร่อยหอมในในน้ำปลาหวาน
ใส่โรยๆนะพี่อย่าเพิ่งให้จมนะ
อืมอร่อยอยู่ที่พริกนี้
ใช่ใช่
เออใช่ทำอย่างนั้นเลย
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ และเป็นพริกกะเหรี่ยงที่ ต้องถามคุณพันธ์นักข่าวที่ราชบุรีก็ได้นะคะ คุณพันธ์เนี่ยชอบทานน้ำปลาหวานของเรามากเลยนะคะ
อันนี้เคี่ยวนานไหมคะ
อ่าประมาณ สี่สิบ นาที
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะเพื่อให้มันเดือดค่ะ
ขยับ แสงมันแสงน้องก้มลงนี้ก้มเสยขึ้นอ่า เปลี่ยนมุม พี่มุมมุมมาทางนี้หันหันหันตัวเออพี่แมวเข้าไปตรงนี้ ประมาณนี้อ่า เออ
ค่ะน้ำกำลังเดือด แรงไป
ไม่ใช่ไฟไม่ถูก ไฟไม่ถูก ไม่ใช่กดกดไม่ลง เพราะว่ามันต้องใช้สัมผัสจากอันนี้ พริกอะค่ะ
หอมมากเลยนะ
ละหน่อยละหน่อยมา อันนี้ สินค้าเราเป็นโอท็อป
สี่ห้านาที
คนต้องถูกเที่ยวไหม
อ่าฝึกไว้ก็โดยโดยประมาณนะคะ โดยประมาณเวลาเนี่ยมันไม่ไม่ไม่แน่นอน
แรงแล้ว
ให้หนู
โอเคโอเคไฟตัวหน่อย
อุณหภูมิมีส่วนไหมครับ
อุณหภูมิมีส่วน เอ่อ
มันล้น
อ้าวมาดีหน่อยหน่อยแต่ในทีของเราเป็นโอท็อปที่ อย่างงวดลง
มันมันเวลาดึงขึ้นมันจะยืดยืดไหมหรือว่า
เอ่อเดี๋ยวเราจะ
I say to you and you
ประมาณสามสิบ
but nine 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 no nine.
หอมมากเลยลองดมดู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 
มันหอมที่ตรงไหน
หอมทั้งกุ้งและหอมทั้งพริกกะเหรี่ยง
เหรอ
ใช่ไหมคะใช่ ลองดมดูลองดมดู
กุ้งพริกกะเหรี่ยง แล้วก็หอมซอย
อะไรกัน
ชิม
นามสกุล
อ๋อ
พี่เขาชื่อพันธุ์ไง
ใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายรูปไม่ต้องถามแล้วพันธุ์อะไรเนี่ยถือเงี้ยไปอยู่กับพี่พันธุ์นะไม่ต้องถามนะว่าพันธุ์อะไร
มะม่วงสุกนี่ใครจับมัน มะม่วงนี่มัน ร้อง บ้านแตกเลยนะไอ้ดีตกใจเลยดีไปเอามะม่วง
อันนี้กุ้งมันชื่อเยอะ
เออเออเออเดี๋ยวต้องเอาเรื่องเดี๋ยวถ่ายให้
นะต้องเอาเล่นนะไม่ต้องถามนะว่าพันธุ์อะไร
พันแก้วนุ้ยดีที่สุด
ให้พี่ให้พี่พันธุ์ยิงข้างหลังไง
หอมกุ้ง
หอมกุ้งหอมพริก อ่า
เดือดเดือด
เอง
เริ่มหอม
ร่อย
โอเคเนี่ยเริ่มเริ่มงวดแล้ว เดือดเงี้ยเหมือนเดือดเดือด
อันนี้เราเราจะรู้ได้ไงว่าว่ามันใช้ได้ไม่ใช้ไม่ได้
อ่า
ใช้ทัพพี เออเริ่มได้แล้ว
อืม
ได้แล้ว
ต้องคนอย่างนี้ ไม่ต้องไปคน
ไม่ให้มันไอ
ใช่ไม่ให้มันติดก้นแค่นั้น
ติดกระทะ
แต่ว่าเราให้ความร้อนที่สม่ำเสมอใช้ไฟแรงแล้วก็มาไฟกลาง
อืม
สุดท้าย มันจะได้ก็ไม่ออกหอมหอมกุ้งก็ยังไม่หอมอย่างเมื่อกี้นักข่าวเลย
อืม อืม
ชมกันว่าเอ๊ะทำไมมันหอมทำไมมันหอมใช่ไหมคะ ตรงนี้มี แล้วเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวของทิ้งเลยนะ อันนี้ก็เก็บไว้
เดี๋ยวตัก เดี๋ยวตักเดี๋ยวตัก
ต้องตักทีหลังนะ
ตักออกเดี๋ยวตักออก สุดท้าย สุดท้ายตักออก
ตักออก
สุดท้ายตักตักออกเป็นพริกป่นพริกกะเหรี่ยง
อืม เพิ่มความนัว
ใช่ แต่ว่าเนี้ยก็อร่อยแล้วแหละพริกมันหอมมันอร่อย
ใช่
ดีแล้วกล้วยผลไม้ม่วงอ่อง ค่ะ เนื่องจากกลุ่มเรานะคะมีการปลูกมะม่วงกันแทบทุกบ้านเลยที่เฉพาะที่นี่ก็ปลูกมะม่วงประมาณสามสิบไร่มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เช่น อาร์ ทู อี ทู แดงจักรพรรดิเขียวสามรสเขียวใหญ่ อกล่องพริกกุลทองอ่าแล้วก็แม่ลูกดกนะคะซึ่งออกทั้งปี มะม่วงเนี่ยนะคะเวลากินกับพริกเกลือก็โอเคอยู่แต่ว่าเมื่อมากินกับน้ำปลาหวานอร่อยมากพอมาเจอน้ำปลาหวานพริกกะเหรี่ยงกินแล้วไม่สามารถหยุดได้นะคะ non-stop เลยนะ น้ำปลาหวานก็เป็นน้ำปลาหวานที่มีคุณภาพเพราะเราใส่ ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะเราจะใส่กุ้ง กุ้งเนื้อนะคะปั่นแล้วก็ยังใส่มีกุ้งฝอยอีกด้วยนะคะแต่สิ่งที่ทำให้น้ำปลาหวานของเราแตกต่างจากน้ำปลาหวานที่อื่นเพราะว่าเราใช้พริกกะเหรี่ยง เป็น เป็นพริกที่ทำให้เกิดรสชาติความอร่อยในน้ำปลาหวานนะคะคุณสมบัติของพริกกะเหรี่ยงก็คือเหมือนพริกทั่วๆไปคือเผ็ดแน่นอนแต่ว่าของเราจะไม่เผ็ดแสบร้อนปากกินไปแล้วเผ็ดแสบร้อนปากไม่อร่อยอันนี้จะกินไปแล้วไม่เผ็ดค่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อยๆทำให้เกิดความอยากในการรับประทานไปเรื่อยๆอ๋อเผ็ดไม่รู้ตัวหมดจานแล้วนะคะ นอกจากความเผ็ดที่เผ็ดอย่างอร่อยแล้วพริกกะเหรี่ยงยังมีคุณสมบัติหอมหอมมากเลย หอมพริกกะเหรี่ยงเมื่อความหอมของพริกกะเหรี่ยงมาเจอกับความหอมของกุ้งแห้งที่เป็นกุ้งแห้งที่คุณภาพดีคัดสรรคุณภาพดีกุ้งแห้งที่ทำจากกุ้งสด ก็ทำให้กลิ่นหอมของกุ้งบวกกับกลิ่นหอมของพริกกะเหรี่ยงทำให้น้ำปลาหวานของเราโดดเด่นไม่เหมือนน้ำปลาหวานของเจ้าอื่นๆนะคะ ยังไงก็ต้องชมต้องมาชิมนะคะวันนี้ต้องแวะชิมกันให้ได้นะคะเดี๋ยวหลังจากเที่ยวเสร็จแล้วเราจะชิมด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เราได้มีการรวมรวมกันกันยังไงครับถึงได้มา
อ๋อ
เป็นน้ำปลา
อ่าจากว่าเราอยู่ในสวนผึ้งด้วยกันทุกๆบ้านก็จะมีมะม่วงมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เวลาที่มะม่วงออกมาเยอะๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากกวนมะม่วงพอกวนมะม่วงเสร็จแล้วก็อ่ะขายทุกบ้านก็ขายมะม่วงกวนเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเก็บมะม่วงบางส่วนที่เป็นมะม่วงดิบมะม่วงอ่อนมะม่วงอ่อนกินกับอะไรคะกินกับพริกเกลือไปขายตลาดสีเมืองก็ได้โลนึงสามสี่บาทห้าบาทอย่างมากแปดบาทแต่ว่าถ้าเราขายเองสามสิบบาทห้าสิบบาทได้ราคาขายมะม่วงอย่างเดียวก็ ไม่อร่อยพริกเกลืออยู่ไหนพริกเกลือก็เป็นธรรมดาต่อมาเราก็เลยผลิตน้ำปลาหวานคู่กันขึ้นมากลุ่มเราเลยผลิตน้ำปลาหวานคู่กับมะม่วงในสวนผึ้งที่นำไปจำหน่ายตามอ, ออกงานโอทอปออกงานของจังหวัดหลายๆโครงการที่จังหวัดเชิญเราไปไปไปประกอบไปไปออกบูธนะคะก็เลยไป ขายให้คนในราชบุรีรู้จัก น้ำพริกปลาหวานพริกกะเหรี่ยงน้ำปลาหวานของเรา ทานกับมะม่วงอะไรก็อร่อยนะคะมะม่วงสายพันธุ์อะไรทานกับน้ำปลาหวานพริกกะเหรี่ยงน้ำปลาหวานก็อร่อยค่ะ
เห็นว่ามีห้าง
อ๋อค่ะตอนนี้นะคะเออเราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากห้าง ซี เจ นะคะ ซี เจ ก็ได้ เอ่อติดต่อมาว่าน้ำปลาหวาน อันนี้ ของคุณใช่ไหมเราตอบว่าใช่ เออเราไม่ได้ทำผลิตภัณฑ์ขวดเล็กๆจะทำเป็นกระปุกใหญ่ๆเนื่องจาก จะมีผู้ใหญ่ในจังหวัดราชบุรีสั่งเราไปจัดกระเช้าพอเออ เลยได้รับการอนุเคราะห์จาก ซี เจ เลยทำแพคเกจจิ้งใหม่ขึ้นมาคือแพคเกจจิ้งตัวนี้น้ำหนักสองร้อยกรัมสองร้อยถึงสองร้อยสิบห้ากรัม บรรจุ แล้วก็ใส่ขวดนี่มีอย. มีข้อมูลทางโภชนาการเรียบร้อยเพื่อจะส่งขายในห้าง ซี เจ นะคะจะมีขายในห้าง ซี เจ ตอนนี้เรากำลังทดลองขายอยู่ สี่สิบเอ็ด สาขาหลังจากสามเดือนเราจะขายที่ ซี เจ หนึ่งพันสองร้อย สาขานะคะ ยังไงก็ผ่านไปห้าง ซี เจ แล้วฝากอุดหนุนน้ำปลาหวานพริกกะเหรี่ยงน้ำปลาหวานด้วยนะคะ
พื้นที่ที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นถิ่นฐานของกะเหรี่ยง
ค่ะ
ใช่ไหมครับของ
พื้นที่ของเราตรงนี้นะคะสวนผึ้งเนี่ยเป็นเมืองเหมือนเมืองหน้าด่านนะคะเมนเหมือนมันชนแดนไทยกับพม่าและพื้นที่ตรงนี้มีคนกะเหรี่ยงอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ กำนันคนแรกของสวนผึ้งก็เป็นคนกะเหรี่ยงนะคะชื่อกำนันละเอิงค่ะ
อืม
แล้วลูกหลานแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น คนกะเหรี่ยงนะคะคนกะเหรี่ยงแต่ว่าเกิดในเมืองไทยแล้วนะคะ ค่ะก็เหมือนลูกหลานคนไทยคนหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เราไปวางขายที่ไหนบ้าง
มีจำหน่ายที่ ซี เจ แล้วก็ร้านของฝากตามปั๊มน้ำมัน ร้านของฝากในกรุงเทพอย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวในเงียบชื่อดังนะคะตรงพุทธมณฑลสายสี่ก็มีจำหน่ายค่ะ ดอยคำก็มีจำหน่ายนะคะและเร็วๆนี้กำลังจะส่งไปที่ ริมปิงนะคะ ศูนย์เก้าห้าฮะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้าค่ะ ไลน์ก็เบอร์นี้นะคะที่กระปุกก็จะมี บาร์โค้ดนี่นะคะสามารถติดต่อได้นะคะ เรามีทั้งส่งโดยตรงไปให้ลูกค้าด้วยนะคะติดต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ออก ไม่ออกของร้านเนี่ย
ไม่เป็นไร
มีหลายโลโก้แท้
ได้
เอาไปเลยได้
ที่เอาไป
เอาไปเลยไปส่ง
แล้วก็
แชทไลน์แชทไลน์กันไลน์กันจะได้มีไลน์แบบอะไร
จานมันกระเด็นแล้ว
กระเด็นนาทีแล้ว
นิดนึง เกินแล้วมั้ง
ที่นี่กี่นาทีแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถ้าเค็มแล้ว
มันต้องเคี่ยว
สูตรเขาพอดีตอนนี้
ไม่เคี่ยวเคี่ยวไปนิดนึง
ใช่มันจะจะเค็ม เค็มไม่ได้ทำเค็มแล้วต้องแต่เค็ม
อันสุดท้ายเนาะ
อันสุดท้าย
เสียงไหม
อ่ะโพส story ไปก่อนขำ
เออคำคำส่งมาหน่อยนะแอน
เหมือนกันเลย นอนตะแคงเยอะ เป็นคนชอบนอนตะแคงปวดคอ
ไม่ได้แล้ว
ตัวเราตัวเราชอบมากๆเลยชอบจริงๆเลย
พี่แต่งมาเดี๋ยวให้พี่ต้อส่งให้
ลาลาลาก็เพิ่มมา
ตัวเราเพิ่งมานะ
ลาเพิ่มมา
เบ๊มากๆเลยนะเนี่ยเบ๊มากเลยโอ้ตัวเราชอบจริงๆเลย
เบ๊อะเบ๊อะ
เบ๊อะเบ๊
เยี่ยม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 
นั่งนั่งดูอ่ะ
สุดยอดเลยตัวเราชอบมากๆเลยเนี่ย
ชอบมากเลยกินมากๆนะ
ชอบมากเลยโอ้โห เล็บไม่เอานะเล็บไม่เอานะ
ภาษากะเหรี่ยงเดี๋ยว
เอาเบ๊หน่อย
อาเบ๊เปล่า
อาเบ๊
อาเบ๊อาเบ๊
อาเบ๊
อาเบ๊
แปลว่าอะไรอร่อย
อร่อยอาเบ๊
อันนี้กะลางนะกะลางกะลาง
อาเบ๊
อาเบ๊
ไปมุดตัว
อาเบเกอร์นี่อร่อยมาก
เบเกอร์อาเบเกอร์
อร่อยมาก โอ้ยลงมานี่พูดกะเหรี่ยงได้นะตัวนั้นเนี่ย
มานั่งเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหลี่ยงไหม
ดวนดวนแย่ๆนะอาจารย์ดวนแย่
ไอ้ของมีมีดหั่นอย่างนั้นเอง
การได้หั่นอย่างนี้แล้วมันเป็นร่องนะคะ เวลาทานแล้วมันจะติดขึ้นมา
เป็นลายนะ
ไหนเจอเล็บเอามาคืนด้วย
เอามาคืน อร่อยดีครับ
เมื่อคืนอาจารย์ นี่นะคะ
ใช่ เปรี้ยวหวาน นี่ที่ทำแล้ว
อืม
กินรอป่ะ ไม่กินรอใช่ไหม
ตัวเราชอบนะตัวเราอยากแคะนะ
มานี่มา รอช่วยโอเค ตัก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 
แมวตักเลยนั่นน่ะตักแล้วแจกก็แมว
เอาไป
เขาบอกให้จิ้มเองเลยจะได้แบบแซ่บ
อันนี้ใหม่นะอันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งจะทำ
อะไรจิ๊บจ๋าจิ้ม
สบาย
ขอบคุณครับ
เอาถ้วยถ้วยถ้วยเล็ก
คนละถ้วยเลยนะคะอ่ะอายารับไป
ก็มา
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ทันกินน้ำลายไหลแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
อาจารย์อย่าทำหน้าเปี้ย
อาจารย์ทำยากอร่อยเลย
อร่อยมากนะคะพี่
ตาจะจ่าย มัน
เอาเลย
เราทำหน้าเปรี้ยวแล้ว
อร่อยมาก
แล้วก็อร่อยอร่อย
ลงพริกเขาแล้ว
สุดยอดเลย
หมาเรียกบ้างคนอื่นนะแล้วก็กิน
นี่นี่
ลงพริกเขาแล้ว
นี่เล็กไปของพี่ต้องซื้อใหญ่ๆหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้ของดี
ว่าอืม
ตอนนี้
เอาเลย
อร่อย
อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยดูสิคะดูสิคะ
ยอดเลย มีก็คือรู้เส้นปากมั้ย
อาจารย์อะไร
อะไรมั่งอ่ะ
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เขียวสามรส
เขียวสามรส
แม่ลูกดก
โอ้มีเหรอวะแม่
มีแม่ลูกดกมีทั้งปี
แม่ลูกดกทั้งปี
เหมือนเขียว
เขียวใหญ่
ใครกิน